สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมื้อนี้แม่ป้าพาทำพากินก็มาอีกแล้วเด้อค่ะมื้อนี้ก็ได้เมนูต้มยำเอ็นแก้วเด้อค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องมาดังไฟเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าเอ็นแก้วนี่สิมีความเหนียวแรงค่ะเราก็ต้องดังไฟใส่เตาถ่านเนาะค่ะพี่น้องต้มเอ็นแก้วประมาณครึ่งชั่วโมงหรือว่าเกือบชั่วโมงพู้นเนาะค่ะเนาะมันก็สิเปลืองไฟเนาะค่ะเราก็เลยต้องใช้ถ่านกันค่ะ
เอ็นแก้วกับพี่น้องต้องต้มเปื่อยๆต้มเปื่อยๆก่อนค่ะต้มเปื่อยๆถิ่มไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงพุ่นล่ะค่ะพี่น้อง
หลังจากต้มเอ็นแก้วเปื่อยได้ที่แล้วจากนั้นเราก็มาเริ่มต้มยำหรือว่าต้มแซ่บกันเลยเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำต้มของเอ็นแก้วนะคะเนาะเราก็เอามาต้มให้เดือดก่อนค่ะ จากนั้นก็ใส่ตะไคร้ใส่ข่าลงไปค่ะน้ำมะขามเปียกเนาะค่ะพี่น้อง จากนั้นก็มาหั่นเอ็นแก้วให้เป็นชิ้นพอดีคำเนาะค่ะ เอ็นแก้วนี่ก็จะต้มพอดีแล้วเด้อค่ะพี่น้องเวลาเคี้ยวนี่ก็จะเหนียวๆนึบๆแซ่บดีค่ะ มีคอลลาเจนหลายนำเด้อค่ะพี่น้อง นี่ละจ้าพอน้ำเดือดจากนั้นก็เอาเอ็นแก้วที่เราหั่นเรียบร้อยแล้วใส่ลงไปค่ะจากนั้นพอน้ำเดือดแล้วเราก็ปรุงรสด้วยผงชูรสเด้อค่ะพี่น้องขาดบ่ได้ตามด้วยรสดีค่ะรสดีใส่ลงไปช้อนหนึ่งค่ะคนให้รสดีกับผงชูรสละลายค่ะพี่น้องจากนั้นก็รอให้เดือดอีกสักพักหนึ่งค่ะแม่ป้าก็ได้แอบซิมเบิ่งรสชาติแล้วเนาะค่ะมันก็บ่นัวปานใดก็เลยเติมน้ำปลาลงไปอีกหนึ่งทัพพีค่ะพี่น้องค่ะตามด้วยข้าวคั่วเด้อค่ะข้าวคั่วที่เราปั่นเอาไว้ใส่ลาบใส่ก้อยหั้นล่ะค่ะพี่น้องใส่ลงไปสองช้อนค่ะตามด้วยพริกคั่วค่ะพี่น้องตำพอหยาบๆให้ออกรสชาติเผ็ดๆหอมๆค่ะพี่น้องเผ็ดหอมถ้าคั่วบักพริกแล้วสิมีกลิ่นหอมเพิ่มขึ้นมาหลายค่ะขั้นตอนสุดท้ายจากนั้นก็ใส่ผักหอมเปรย์หรือผักชีใบเลื่อยเนาะค่ะพี่น้องผักชีใบเลื่อยมีผักชีก็ใส่ลงไปค่ะนี่ล่ะค่ะต้มยำเอ็นแก้วหรือว่าต้มแซ่บเอ็นแก้วค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเมนูนี่กินกับข้าวเหนียวก็ได้กินกับข้าวเจ้าก็ได้ค่ะพี่น้องแซ่บคือกันค่ะนี่ล่ะค่ะแม่ป้าก็มีเมนูอาหารง่ายๆมาฝากเพื่อนๆค่ะ
พริกคั่วตำพอหยาบ